คุณแม่เบนซ์ พรชิตา ตอนนี้ทั้งวงการแห่ส่งกำลังใจให้อย่างมากเลยล่ะค่ะ บ้านลูกดกเรียกได้ว่าวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องบ้านของหนุ่มมิกบรมวุฒิและสาวเบนซ์ พรชิตา ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นบ้านชั้นเดียวที่ตกแต่งอย่างเรียบง่าย แถมยังรายล้อมไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และความสุขของคนภายในครอบครัวค่ะ กว่าจะไม่เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ได้เรียกได้เลยนะคะว่าหนุ่มมิกเนี่ยต้องผ่านบททดสอบมาอย่างมากมายแล้วค่ะ เพราะว่าต้องการพิสูจน์ความรักของทั้งคู่ให้คุณพ่อคุณแม่ของสาวเบนได้เห็นนั่นเอง กับล่าสุดนี้ชนะใจคุณแม่ได้ คุณแม่ก็เข้าใจ หลังจากแต่งงานกันก็มีลูกสาวสุดน่ารักด้วยกันแล้วสองคนนั่นก็คือน้องปริมและน้องปางนั่นเองค่ะ และคนล่าสุดนั้นก็เป็นใครไม่ได้ นั่นก็คือน้องเปรมเป็นลูกชายคนเดียวของบ้าน ล่าสุดนี้สาวเบนเคลื่อนไหวถึงกับร้องไห้เลยค่ะ คุณแม่ลูกสามครั้งแรกในการมีลูกหนักสุดเลยคนนี้ สาวเบนโพสต์ภาพกับพี่ปิมลูกสาวคนโต พร้อมทั้งเผยเรื่องราวหนักสุดที่เคยเจอว่า เพิ่งเข้าใจว่าเจ็บนมจนไข้ขึ้นมันเป็นยังไง ปั๊มนมไปก็ร้องไห้ไป เจ็บมากสักพักเริ่มตัวสั่นพี่มิกให้กินยาทันทีเลย แต่สุดท้ายก็ไข้ขึ้นอยู่ดี ครั้งแรกในการมีลูกสามใครบอกชิวๆหนักสุดเลยคนนี้ ดีนะที่พ่อนั้นคอยช่วยเลี้ยงน้องให้ มีพี่ปิมมาคอยดูแลแม่เอาผ้าห่มนั้นมาให้ นอนกอดแม่เอาน้ำมาให้แม่กิน รักพ่อกับลูกที่สุดเลยท่ามกลางแม่ๆในวงการบันเทิงนั้น ไม่ว่าจะเป็นสาวแหม่มคัทริยา เข้ามาส่งกำลังใจว่าสู้ๆนะน้อง คู่กับสะใภ้วิกกี้ สุนิสาก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเช่นเดียวกันว่า สู้ๆนะเบนฟังแล้วขนลุกเลยแฮชแท็กมนุษย์แม่แฮชแท็กเสียสละสุดๆ love you รวมถึงคนอื่นๆเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวเบนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ